สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาจากตลาดครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศผมใส่ข้าวเหนียวไว้ถ่าเนาะ ติดไฟไว้ถ่าครับ ใส่แล้วพอดีข้าวเหนียว เตาติดไว้แล้ว ข้าวเหนียวครับ กระติบหนึ่ง พี่กระติกหนึ่งครับ โอ้ กล้องอาจจะไวนะครับเด้อ เต็มครับ เรียบร้อยพอดี ถ่านครับผม ผมใส่ถ่านรวมครับ มีพี่น้องมาถามว่าใส่ถ่านแบบใดครับ ถ่านรวมครับ ถ่านแบบบ่ได้แพงหลายอะครับ แต่เราใส่ถ่านแพงหลายมันก็สู้บ่ไหวเนาะครับเนาะ ราคาสูงครับถ่านซุมื้อนี้ เตาแรกติดแล้ว ทบขี้เถ้าไว้แล้วครับ อันนี้เรารอให้มันติดดีๆ เราก็ทุบครับ ทุบให้มันก้อนน้อยๆ แล้วก็เอาขี้เถ้าโปะครับ ไปเบิ่งกับข้าวกันครับ มื้อนี้มีหยังมากินแหน่นะครับเนาะ นี่ครับ จัดหนักเลยครับมื้อนี้ นี่ข้าวใส่ยี่ห้อนี่ครับ นุ่มดีครับ มื้อหนึ่งก็ไปจ่ายมาประมาณนี้ครับ ไปจ่ายตลาดผมไปผู้เดียว แต่อยู่ร้านสิมีน้องอีกผู้หนึ่งกับผู้จัดการเฮ็ดถ่าครับ มื้อนี้สิมีต้มไก่ มีแกงเปอะ แกงเปอะหน่อไม้ครับ ใส่เห็ดนะครับเนาะ แล้วก็สิมีทอดปลาส้มครับ สามเมนูนะครับเด้อมื้อนี้ มาเด้อครับพี่น้องมาพ้อกัน หม่องเก่าครับ ซอยบางแวก 104 ครับ จุดที่ผมไปจอดขายประจำครับ แต่อยู่นี่ผู้จัดการสิขายก๋วยเตี๋ยวช่วงสวยๆครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเนาะ ร้านผมสิอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ หม่องนี้สิขายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ยามสายๆครับ นี่ครับ อยู่แยกพอดี ของแพงครับพี่น้องครับ ถึงน้ำมันสิคิดว่าน้ำมันลงบ่แม่นนะครับ แพงคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งราคา ไปซื้ออิหยังก็ เฉพาะค่าไก่อย่างเดียวครับ พอดีกะ ลางเทื่อพี่น้องเพิ่นมาซื้อกะ เพิ่นรู้สึกว่ามันแพง ของมันแพงขึ้นครับผม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมควบคุมบ่ได้ครับ อันนี้ค่าไก่อย่างเดียวให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ครับ เห็นไหมพี่น้องครับ ยอดรวมครับ ค่าไก่อย่างเดียวครับ บ่รวมกับอื่นๆนะครับเนาะ อันนี้คือค่าไก่อย่างเดียวครับ รวมมาแล้วมันก็หลายตังค์อยู่นะครับเนาะ มื้อนี้มีข้าวโพดย่างเด้อพี่น้อง สายข้าวโพดครับ มาเด้อนี่ เอามาเสริมๆกันไปครับ พอได้ขายแอมกันไปทำเนาะ ปลาดุกเขากะจัดเต็มคือเก่าครับ ให้ผู้จัดการยกก่อนครับ แผนเก่าครับ ให้เขายกไปให้มันแล้วก่อน เขาจังปิดคลิปนะครับเนาะ <laughs> อาชีพค้าขายประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ตื่นเช้านะครับเนาะ ตื่นเช้า ผมมาตื่นตี 2 ครึ่งไป ออกไปตลาดประมาณตี 3 ครับ แล้วก็ผู้จัดการสิใส่ข้าวเหนียวถ่า แล้วก็น้องอีกผู้หนึ่งรอเฮ็ดกับข้าวครับ ยืนอยู่ข้างในพุ้น พี่น้องครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ พาเบิ่งพามาชม มื้อนี้มีหยังกินแหน่ พี่น้องเพื่อจะได้มาซื้อถูกนะครับเนาะ ของมันแพงครับพี่น้องครับ นี่ต้องทำใจครับ ผมก็ทำใจครับ <laughs> อย่างโครงไก่แต่ก่อนเคยซื้ออยู่ 220 ครับ นี่ขึ้นมา 380 บาทครับนี่ แล้วก็ได้บ่แม่นของซีพีพร้อมเลยครับ ช่วงนี้ผมก็บ่รู้กันครับ <laughs> แพงครับ แพง เอาพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลงแล้วก็ไปเฮ็ดงานกัน พ้อกันอยู่จุดขายครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ